ทนายณัฐนะครับ เมื่อถูกจับกุมจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธ ผลดีผลเสีย แบบไหนจะเป็นอย่างไร สาระในข้อกฎหมายนี้จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ สิทธิ์ในการให้ปากคำในการให้การในชั้นตำรวจเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ แต่ถ้าคุณให้การเนี่ยคำให้การของคุณจะผูกพัน ในชั้นศาล นะ คำให้การในชั้นตำรวจสำคัญมากนะครับ ผมสรุปตัวอย่างแบบ มาให้คุณ3แบบ แบบแรกคือการปฏิเสธลอยหรือการปฏิเสธเด็ดขาด ว่าคุณไม่ได้กระทำความผิด ในชั้นตำรวจ และไม่ให้รายละเอียดใดๆทั้งสิ้นต่อไป อย่างที่2แบบที่2ปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิด แต่บอกเล่ารายละเอียดข้อเท็จจริงให้ตำรวจฟัง แบบที่3คือการรับสารภาพ ทีนี้แบบที่1ตัวอย่างนะครับว่าคุณปฏิเสธลอยปฏิเสธเด็ดขาด ว่าไม่ได้กระทำความผิดในชั้นตำรวจ คุณไม่ให้รายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเลยในชั้นตำรวจ แต่พอในชั้นศาลเนี่ยในชั้นพิจารณา คุณก็ให้การว่าขณะเกิดเหตุคุณอยู่ที่บ้านคุณไม่ได้กระทำความผิด ผลดีมันเป็นอย่างไรผลดีก็คือว่าเมื่อคุณแต่งตั้งทนายความแล้วเนี่ย การวางรูปคดีการต่อสู้คดีเชิงเทคนิคต่างๆ มันจะไม่ขัดแย้งกันในชั้นตำรวจในชั้นศาล มันไม่มีคำถ้อยคำใดๆที่จะมาผูกพันคุณในชั้นศาล นี่คือผลดีนะ ทีนี้ถ้าคุณปฏิเสธแต่คุณบอกเล่ารายละเอียดข้อเท็จจริงในชั้นตำรวจให้พนักงานสอบสวนฟัง เช่นยกตัวอย่างคดีฆ่าเหมือนเดิม ถ้าคุณให้การในชั้นตำรวจว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยคุณทำงานอยู่ที่เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ มีนายจ้าง มีตัวลูกค้ามีตัวพนักงานเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นพยานได้นะ ในชั้นศาลเมื่อคุณถูกฟ้อง คุณก็ให้การต่อสู้คดีในรูปแบบเดียวกับที่คุณให้การในชั้นตำรวจว่า คุณอยู่ที่เชียงใหม่ขณะเกิดเหตุคุณอยู่ที่เชียงใหม่ คุณไม่ได้อยู่จังหวัดปราจีน นะมีนายจ้างมีเพื่อนมีลูกค้าเป็นพยานได้เห็นไหม แบบนี้รูปคดีมันจะสอดคล้องต้องกัน ทำให้คำให้การของคุณในชั้นตำรวจกับในชั้นศาลเนี่ย สอดคล้องกันในสาระสำคัญมันไม่ขัดแย้งกัน นี่ผลดีมันอยู่ตรงนี้พอมองภาพออกไหมนะครับทีนี้ คำให้การแบบละเอียดเนี่ยมันมีผลดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณให้การละเอียดถึงรูปคดี บางครั้งบางคราว คดีแบบนี้ ถ้าดูข้อสรุปแล้วว่าคุณไม่ได้ผู้กระทำความผิดเนี่ย ตำรวจหรืออัยการเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสั่งไม่ฟ้องคุณ ได้เช่นกันนะพอเข้าใจนะครับ สรุปก็คือว่า ตั้งแต่ในชั้นตำรวจถ้าคุณถูกจับหรือถูกหมายเรียกต่างๆหมายเรียกผู้ต้องหาหมายเรียกพยานก็ดีเหมือนกัน คุณก็ควรจะต้องรีบปรึกษาทนายความ เพราะคำให้การของคุณในชั้นตำรวจเนี่ยในชั้นเบื้องต้นเนี่ยสำคัญมากผมเน้นย้ำว่าสำคัญมากสำคัญในการวางรูปคดีนะหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าคำให้การในชั้นตำรวจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคุณควรจะรีบปรึกษาทนายความหาแนวทางวางรูปคดีตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย ในชั้นตำรวจในชั้นศาลเพราะมันจะมีผลต่อรูปคดีของคุณในอนาคตในการซักถามถามค้านถามนำถามติงในการวางรูปคดีในเชิงเทคนิคต่างๆของทนายความ ของตัวคุณนะฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ได้ครับสาระข้อกฎหมายขอบคุณครับ